สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาทำคลิป Converse Run Star High นะครับ โดยก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับ ระหว่างข้อสูงกับข้อต่ำเนี่ยเลือกคู่ไหนดี แต่ว่าผมไม่ได้มาบอกนะว่าคู่ไหนเนี่ยมันดีกว่ากัน คือมันดีเหมือนกันทั้งสองคู่นั่นแหละ แต่ว่าผมแค่จะมาบอกความคิดเห็นส่วนตัวเฉยๆนะครับว่าระหว่างสองคู่นี้มันน่าจะเหมาะกับคนสไตล์แบบไหนนะครับ แต่นี่ก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผม โอเคครับ แล้วก็มาดูกันที่ทั้งสองคู่นี้เลยนะครับ ในส่วนที่แตกต่างกันเห็นได้ชัดเลยในสองคู่นี้เนี่ยก็คือตัวข้อสูงเนี่ยจะมีโลโก้ดาวที่ข้อเท้าด้านในนะครับ คือมันจะเป็นโลโก้ที่สกรีนติดรองเท้าไปแบบเรียบๆเลยนะครับ จะไม่เหมือนกับ Chuck Taylor เจ็ดสิบ หรือว่า Run Star Motion ที่มันจะนูนขึ้นมานะครับ ซึ่งผมคิดว่าผมชอบแบบนูนมากกว่านะ แบบเรียบๆมันดูธรรมดาไปอะแล้วก็ตัวข้อต่ำเนี่ยมันจะไม่มีเลยนะครับ แล้วก็ตัวหุ้มข้อเนี่ยจะมีรูเชือกรองเท้าอยู่แปดรูนะครับ ส่วนตัวข้อต่ำเนี่ยจะมีรูรองเท้าอยู่เจ็ดรู คือตัวข้อสูงเนี่ยจะมีรูรองเท้าเพิ่มขึ้นมารูหนึ่งนะครับ แล้วก็เวลาดูจากด้านข้างนะครับ จะเห็นเลยว่าทรงของรองเท้าตัวข้อสูงเนี่ยมันจะกลายเป็นทรง slope อย่างนี้นะครับ มันทำให้มีความโค้งมากกว่าตัวข้อต่ำนะครับ ถ้าเกิดใครชอบรองเท้าแบบทรงตรงๆเนี่ย คือมองด้านข้างแล้วดูไม่โค้งแบบนี้นะครับ ผมคิดว่า น่าจะชอบตัวข้อต่ำมากกว่านะครับ ส่วนตัวข้อสูงเนี่ยมันก็จะให้ลุคที่แบบเวลาใส่แล้วเนี่ยเท้ามันก็จะดูโค้งๆอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดอยากได้ลุคแบบ low top เนี่ยก็ต้องใส่กางเกงที่ปิดข้อเท้าลงมาเยอะๆนะครับ มันก็จะให้ลุคแบบ low top ได้เลย แต่ถ้าใส่ขาสั้นเนี่ยมันก็เป็นทรงของมันแบบนั้นอยู่แล้วนะครับ ก็คือจะได้ทรงแบบโค้งๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้วยที่ความที่มันหุ้มข้อนะครับ แล้วก็มีเชือกรองเท้าที่มากกว่าเนี่ยทำให้เวลาใส่เนี่ยมันก็ค่อนข้างใช้เวลาใส่นานกว่านิดนึงนะครับ ถ้าใครขี้เกียจเนี่ยก็ซื้อคู่นี้มาใส่ก็เร็วกว่าแน่นอนนะครับผม คือตัวข้อสูงเนี่ยมันก็ใส่ไม่ยากหรอกครับ คือมันก็ใส่ง่ายแต่ว่าใช้เวลาใส่นานกว่าแค่นั้นแหละ แล้วก็มาพูดข้อเสียของตัวข้อต่ำกันบ้างนะครับ ด้วยความที่รองเท้าเนี่ยมันส้นสูงนะครับ แล้วก็เวลาใส่เข้าไปเนี่ยตรงส้นเท้าของเราเนี่ยมันแทบจะหลุดออกมาอยู่แล้วนะครับ คือเวลาเดินเนี่ยมันจะทำให้ส้นเท้าเราเนี่ยเผยอขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดรีบๆเดินหรือว่าเรารีบวิ่งไปไหนสักที่เนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าใส่แล้วมันจะหลุดนะครับผม คือมันไม่ค่อยสะดวกอะเวลาที่เราจะต้องรีบๆเดินหรือว่าเรารีบนะครับผมส่วนตัวข้อสูงเนี่ยเวลาผมใส่เนี่ยผมไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ คือมันมีตัวหุ้มข้อนี้คอยล็อกข้อเท้าไว้แล้ว เวลาเดินมันก็สบายๆนะครับ หรือว่าจะรีบเดินรีบวิ่งอะไรก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่ก็แนะนำว่าเวลาใส่ตัวข้อสูงเนี่ยควรจะใส่ถุงเท้าด้วยนะครับ คือใส่ให้มันเลยตรงหุ้มข้อมาสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ใส่เนี่ยไอ้ตรงหุ้มข้อนี้มันจะกัดตรงข้อเท้าเรานะครับ ทำให้เวลาเดินเนี่ย มันก็ ทรมานเหมือนกันนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือตัวข้อสูงเนี่ยคนตัวเล็กบางคนเนี่ยอาจจะกังวลนะครับ ไม่กล้าซื้อเพราะว่าเวลาใส่แล้วเนี่ยกลัวว่าจะดูขาสั้นดูเตี้ยนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ส้นรองเท้าเนี่ยมันสูงนะครับ คือมันเสริมความสูงให้ประมาณห้าเซนนะครับคู่นี้ คือใส่ไปแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันทำให้ดูขายาวขึ้นนะ แล้วก็ดูขาเรียวดูขาเล็กลงด้วยนะครับผม คนตัวเล็กใส่เนี่ยผมคิดว่าใส่แล้วดูดีนะ ใส่แล้วมันสูงขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งคนตัวเล็กเนี่ยผมคิดว่าใส่ได้ทั้งสองแบบเลยนะครับ คือคู่นี้เนี่ยผมใส่ตรงไซส์เลยนะครับผม คนเท้ากว้างเนี่ยก็สามารถใส่ได้ครับ โอเคแล้วนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบคู่ไหนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันที่ใต้ล่างคลิปได้นะครับ ผมก็จะไปอ่านแล้วก็ไปตอบทุกคอมเมนต์เลยสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ